นี่คือ unbox
สั่งจากร้าน Shopee นะครับ
ไม่ใช่ว่ามีมาม่า3ซองนี่ ซื้อมา 4,000 บาทตกราคา1,000 กว่าบาทนะมาม่าซองละ1,000 กว่าบาท นะ unbox สดๆเลยนะครับ ลุ้นนะ ว่าข้างในมันจะมีอีหยังอ๋อ
ครับได้เบียร์3 2 กล่อง
Redmi
เอาเป็นยังไงครับการซีลการแพ็คสินค้าโอเคอยู่เนอะร้านนี้
แน่นหนา
อ๋อแน่นร้านนี้
ร้านนี้นะครับเลน เลเยสสิกะอ่านว่าไง ฮะ เลนไน
ถือว่าการอะไรนะเขาเรียกอะไรนะการแพ็คสินค้าเพื่อส่งให้ลูกค้าก็ถือว่าใช้ได้เนาะกล่องก็แน่นหนาแล้วก็เขาเรียกไอ้ลูก
bubble
ลูก bubble เนี่ยแผ่น bubble นี่ก็โอเค
ดูซีลมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการ
ซีลมาไม่มีใหม่นะใหม่ 100% นะ
ไม่ 100% ไม่มีการ
เดี๋ยว เรารีวิวนี่เดี๋ยวขอค่าสปอนเซอร์จากร้านด้วยนะ ส่งลิงก์ให้ร้าน นะ
เอามีการแกะ
ถ้าร้านได้ชมวิดีโอนี้นะครับก็ ลดราคาให้กับพระเณรวัดศรีโสดาด้วยนะรับรองลูกค้าเติมนะเพราะว่ามีอะไรนะมีเณร อยู่ประมาณ300รูปเนาะพอซื้อโทรศัพท์ใช้ตลอด
ของแถมเนาะ
แถม
เคส
เคสนะ
ดูตัวเครื่องมาดูตัวเครื่อง
อันนี้คือรุ่นไหนนี่ ท่านยังไม่บอกเลย
Redmi 9T
Redmi 9T เอาบอกสเปคหน่อยครับ
กล้อง 48 เมกะพิกเซล AI Quad Camera Ultra Wide Angle and Micro Lens แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ มีชาร์จเร็วด้วยนะ High Charge Cycle แล้วก็ CPU Snapdragon 662
อ๋อ
Octa Core นะครับหน้าจอขนาด 6.5
โอ้นะ
นะครับมีเรียกว่าแบบ dot drop นะครับเป็นหยดน้ำนะครับ
ROM เท่าไหร่แรมเท่าไหร่ครับนี่ นะ
อันนี้คือ สายชาร์จนะครับแล้วก็หัวชาร์จ ขนาด ชาร์จไวนะครับชาร์จไว ROM 128 แรม 6 ROM 128นะครับ
แรม6
เอาใส่ไว้ในกล่องนี้เนาะ
ใส่ไว้ก่อนก่อน เอาเฉพาะตัวเครื่องมางามๆก่อน
อันนี้ไป เดี๋ยวเปิดเครื่องนะ
เดี๋ยว test การเปิดเครื่องนะ ลองเช็ด touch screen เช็ดแบต เอาถ้าร้านนี้เห็นนะก็ใส่ส่งคูปองลดราคาหรือว่าจะเป็นราคาพิเศษให้กับสามเณรวัดศรีโสดาได้นะ เพราะว่าซื้อโทรศัพท์กันเยอะปีหนึ่งเครื่อง
ไว้เรียนออนไลน์
เครื่องสองเครื่องนะช่วงนี้ไว้เรียนออนไลน์ ทีนี้ก็รัฐบาลลุงตู่ก็เพิ่งช่วยค่าโทรศัพท์ 2,000 2,000 ก็ถ้าทางร้านได้ชมคลิปนี้ก็ถ้าลดราคานี่เดี๋ยวจะได้สั่งไปนะ
นี่คือความเร็วถ้าลื่นไหลลื่นไหลดีนะครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเครื่องนี้
5,200นะรวมค่าส่งแล้วนะครับ
5,200
ราคาจริงมัน5,150นะบวกค่าส่งอีก50 บาท เกี่ยวกับโทรศัพท์นะดูซินี่นะครับแรม6แรม6รอม128นะครับโอเคเรียบร้อยเนาะ
มันมีการเช็ดดูสีดิครับสวยไหมครับ
สี
ตัวเครื่องสีเทาหรือสีดำเนี่ย
สีออกจะเทาๆดำๆนะน่าจะเป็นสีดำมากกว่าสีเทานะถ้าดูด้วยสายตานะแต่ว่าในสเปคว่าเป็นสีเทานะครับนี่สแกนนิ้วมืออยู่ข้างๆนี้นะครับใช่ไหมจำไม่ได้
สายชาร์จเขาเรียกที่ชาร์จเป็นแบบไหนครับ
USB Type C นะครับเป็น Type C มีลำโพงอยู่3ตัว
แล้วชาร์จเร็วนี่เท่าไหร่นะ
ชาร์จ fast charge 18 วัตต์ใช่ไหม
8 วัตต์อ๋อโอเค
8 วัตต์
โอเคนะจบการรีวิวเท่านี้เนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องมีดีทีวีด้วยนะครับ